สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วเนี่ยเฮามาฮอดแล้วพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องเฮามาฮอดป่าอ้อยแล้ว <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานเฮาโอ้ มาฮอดป่าอ้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยมื้อนี้เดินทางมาไกลในจังหน่อย เดินทางมาไกลในมาทางอำเภอสีชมพู นะครับพี่น้อง
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังรับทานอาหารกันอยู่ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องให้ย่างไปเลาะเบิ่งซะก่อนแล้วครับพี่น้องให้ไปเลาะเบิ่งแม่ลำเภาลงมานํกันซะก่อนนะครับ หอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตาอีก็กำลังเตรียมอุปกรณ์การแสดงหอบลูกจูงหลานย่างไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้พาพี่น้องเข้าลงไปเบิ่งซะก่อนมาลงมาแม่จะถือก่อนล่ำจอบันนั่น
ถือก่อนล้ำสิแกล้งพี่น้องเขาบอกว่า อัน อี พี อี พี ที่เจ็ด สิเป็นลำเพลิน
โอ
ลำซิ่ง
้ ลำเพิ่นลำซิ่ง
ลำเพลินลำซิ่งว่าซั่นแม่ลำเภาก็เลยขออนุญาตบาดคำ ขออนุญาตบาดคำเอาก่อนลำของอันหัวหน้าพร
ว่านะพ่อ โอ
ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
้ โหลำเพิ่นเตยเสด็จนะครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยจด จดไว้ที่ร้องลำเพลินเต้ยเสดิร์ดบนเวที
อื มอืมอืม พี่น้องครับเมืองที่ตามกัน
จากใจหนึ่งรุ่งทิวาอีพีที่เจ็ด
อี พี ที่เจ็ด เมื่อวันที่หนึ่งหนึ่ง
ที่ตามไม่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่า สิลำเพิ่น อันของหัวหน้าพรสิสิมวนคือเล่าบ่ซั่นเด้
ยังลบแสงแสงจังหน่อยก่อนยังลบแสงจังหน่อยก่อนนะครับมาหอดปลาอ้อยนะมาเฮ็ดช่างสะอยู่แถวบ้านนี่
สิคือบ่ จักแล้ว
หอดแล้วเจ้เฮาบ้านนี่ <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องนะครับฮอดแล้ววันนี้เดินทางไกลหน่อยครับพี่น้องครับไปรอเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยก่อน หนาวหนาว หนาวนะครับยามมื้อเช้าหนาวแต่ยามยามเที่ยงก็ร้อน
อาหารอยู่ทางหน้ายายหน่วย
ใส่
อาหาร
กินข้าวก่อนเด้อกินข้าวก่อนบุ้ย
เอาทีมงานไปเบิดแล้วติ
ไปเบิดแล้วเขาป่าแล้วนี่ได้สองหนุ่มนี่ได้พนังให้หยังซั่นน่ะ
โอ้สองหนุ่มกินข้าวตัว
<laughs> สองหนุ่มกินข้าว ไปพาพี่น้องไปย่างเบิ่งให้แม่หน่วยเราแต่งผ้าขาวถาซะก่อน
ทั้งอัน มาดอันตัดอ้อยทั้งอันท้องก่อนล้ำพร้อมนี่ไหม
อืมเออทางนี้ค่อยแจ้งดีทางนี้ค่อยแจ้งดี
สิร้องอันสิร้องเพลง ขออนุญาตร้องสองเพลง เอาเพลงอันเพลงซ่า
มันเป็นรีวิว
น้อย น้อยใจแม่ยา
อืมติดตามกันวันที่หนึ่งมีนานะครับพี่น้อง
แม่ กาเพลงเพลงเลี้ยวนี่เป็นลำเพลินเต้ยสะเดิด
โอ้ลำเพิ่นเตยชุด
ขออนุญาตบาดคำ
คือบอกสู่พี่น้องฟัง อี พี ที่ที่ที่เจ็ดนี่สิเป็นลำเพิ่นกับลำซิ่ง
ลำเพลินลำซิ่ง
แล้วก็ไวรัตี้
แม่นบ่
ปะทะกับซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ไม่หยังผู้ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์
<laughs>
ซื้อบัตรขายเบิ่งพี่น้องบัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
เอ้า คือจังถึกแท้
ลดราคาให้พี่น้องเฮาพอพี่น้องเฮาก็
ตี
บ่มีเงินคือกันมาซั่น <laughs> อย่าลืมนะครับพี่น้องวันที่หนึ่งมือเดียวแขนๆหนึ่งมีนา นะครับเอาเบิ่งแม่ลำพ่อเราสิลำเพิ่นเตยเสด็จ
ลำเพลินเต้ยสะเดิด
สีมุนหรือสีมวน
สิเฮ็ดท่าทางแบบนี้ได้บ่ซั่นเด้
เออ
แล้วเพิ่นมันสวรรค์หัวใจ สิ <laughs> เฮ็ดได้บ่ซั่นเด้มาเบิ่งว่าสิได้สิได้ซ้ำเล้าจักหน่อยบ่ซั่นเด้
โอ้ มามาเบิ่งเทิงเวทีกันนะครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
<laughs> จ้า
อี พี ที่หกก็ผ่านไปแล้วบัดนี้ อี พี ที่เจ็ด
อีพีที่เจ็ด
นะครับสิเข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง
จากใจหนึ่งรุ่งที่ว่าเพิ่นว่าคือเฮ็ดจ้อกันแท้ว่าซั่น
ที่ว่าอี
ผู้ลางคนถาม
พี่น้องเขาเรียกร้องพี่น้องเขาเรียกร้องตัว
แม่น
มีบัตรฟรีพร้อมเด้
แม่นบ่
ตอนนี้เพิ่นเริ่มแจกกันแล้ว
แม่นบ่
ขอบคุณพระเอกน้อยพระเอกฤทธิไกร นะครับลูกชายของคุณไม้ไทยนะครับเพิ่นแจกบัตรฟรีตัว
โอ้ โอ
นะครับแจกบัตรฟรีพี่น้องเขาเขาไปเบิ่งกติกาทางเพจของหมอลำหนึ่งลุงที่วามหน่วยศิลป์
้ หัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวาเพจของหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวา
แม่นนะครับพี่น้อง แม่นนะครับเขาไปเบิ่ง
บางหนึ่งขี่รถออกมาเห็นทั้งหน้าแล่นรถทั้งหน้าไวๆอยู่ไปติดต่อทางงานทางใดบ่
เออตี <laughs> ใครอยู่ไปติดต่องานยันมาเป็นแนวอื่น
ว่าไปตัดอ้อยที่สนอง
อืมไปไปเบิ่งท้องผู้เฒ่าท้องเฒ่านี่กินข้าวกับหยัง
เอาไปเถอะเดินนะนะเดินตัว
เนี่ยมันเหลื่อมนะพี่น้องมันเหลื่อมตานี่จังหน่อยช่วงนี้ตัดอ้อยสดอยู่นะครับพี่น้องตัดอ้อยสดอยู่มาตัดอยู่นี่ได้สองมือแล้วล่ะในยังกินข้าวตา
นะครับ ตัวน้อยสวมครับ
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้
ต้มหมกไข่ปลาต้มปลาจอม
อืม ตัวตัวตัวตาทุนกับตาชื่นกำลังรับทานอาหารอยู่มื้อนี้บ่ได้แน่นอนตาเฮา อืมทีมงานบางส่วนน่ะเข้าไปแล้วนะครับพี่น้องอ้อยงามงาม โอ้ฝีมือขนาดเลยเพิ่นน่ะนอนลาดฟาดอยู่อ้อย ตัวผมสิได้ตัดบ่มื้อนี้ <laughs> อาการมาท่านได้ดีปานใดอยู่ยังเจ็บท้องอยู่นะครับพี่น้องเอากินข้าวตากินข้าว ขอบคุณครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเลาะเบิ่งหนูกันผมห่างหนูไว้อยู่นี่มันเจ็ดแปด หลัง เมื่อวานนี้ได้สามตัวแต่ว่าบ่บ่ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ได้สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นเก้าบ่บุ เอ้าหอบยังอ้อยอ้อยลงมาอีกบาดนี้ สิเดินทางรับท่านหารติ
อาหารการ
บ่ไปยามบ่วงน้ำเลย
ใส่อยู่ทางใดล่ะ
นี่ใกล้ๆนี่อ้อมเป็นนี่อ่าได้ได้ขออนุญาตได้ภาพมีพ่อไปยามบ่วงจักบาทก่อนอาจารย์
โอ้ย
เอ้ยจังว่า
มา
<laughs> อ่ะถือเอานี่ เออ จับเอาดีๆเด้อ
โอเค ไม่เห็นหงแท้บัดนี้ฮะ
เห็นเห็นมาพี่มา
เอ๊ะ ไม่เห็นหงแท้
มาลงมา
เอ๊ะ
เอ้ย
โอ้ยเหลี่ยมตา
เป็นก้าวว่าบุมื้อนี้ ว้ายบ่มีหยังนี่ยังอยู่
<laughs>
โอ้ยบัดมือสิโซ่พี่น้องเป็นสิเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไปเอามาบอนหมุนเข้าไปน้ำเด้อ
ว้ายบ่เป็นก้าวอีก
<laughs> เจ้าของเอาทั้งวันแล้วเนาะ
โอ้ว่านว่านเอาอยู่นี่สามตัวไปทางพุ่นบ้านนี่
เดี๋ย ไปเดิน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  มันเหลื่อมตา มันเหลื่อมตา
เริ่มกันแจ้งคือเก่านั่นล่ะ
แจ้งอยู่แต่ว่าเหลียวบ่เห็นนี่ล่ะ
มามามาทางพี่เดี๋ยวทางพุ่นสิไปเองดอก
<coughs> ทางญาติบาดคำพี่น้อง โอ้ยเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมานำมือแกงนะจักหน่อยพี่น้อง ตุยลุยตุยลุยตุยลุย
ย่างแห้งก็บ่ได้เจ็บท้องอยู่
<laughs> เนี่ยก็ย่างไวๆแท้ <laughs>
โอ้ยเป็นเก่าวะเนาะพี่น้องเลย
บ่ไปน้ำดินบ่เห็นหงพร้อม
ตายยังไงล่ะ เบิดแล้วบ่เหรอ
<laughs> บ่หมานลิ้นบ่กัน
บ่เก่าเลย
แต่ของเอาแต่เมื่อวานนี่แล้วเนาะ <laughs>
น่า
นี่แน่เห็นบ่ ไหน
ไปบังโยดิ
<laughs>
ไปบังโยดิ อีกแล้วหนึ่งตัว ไตบักยูเลย
อืมใครอยู่บ่น่าลา
ว้าวว้าวว้าว มาพี่น้องมึงกัน
ใส่ น่าไปหาเอาลูกมันมาติคือมันหนูอันนี้
ไตบักยูเลย
โอ้หนูนี่มันตั้งอัน
แม่นต้องโตซ้ำนี่
โอ้หนูเขาจะเอื้อนหนูหยัง
หนูหวาย
โอ้หนูหวายหนูท้องแหล่
หนูหวายหนูขมทั้งนี่ทั้งนี่หนูหวายหนูขม
อ
ขืมขมไปไปทั้งคนพี่น้อง
ม โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ได้แล้ว
ว่าน่าลาดอกกันวะ
ว้าว้าว้า
ปนเอาตัวหน่อยป่านนี้เนาะ ปน ปนหนู
ปิ้งแห้งๆแล้วกันยังก่อฟักใส่บุ้งว่างไหม
เตี้ย ตีว่านี่ปน
วะ
ปน
ปิ้งแห้งฟักใส่บุ้งว่าง
อืมอ่ะพี่น้อง เจ้าข่อยว่าน้อยปานนี้เอาปนเอาตีซะเนี่ย
หนูทองแดงหนูทองแดงหนูทองแดง
<laughs>
ยังอยู่สามอันอยู่ โอ้ยตาพูดเลย ตาพูด พูดเลย โอ้โห หนูทองแดงหนูทองแดง มันอยู่แต่ ยังอยู่ยังอยู่หลังนึงยังยังเบิ่งก่อน
ไปไปย่างไปผู้เดียวเองโลดบ่ไปน้ำดอก ให้กินข้าวนำกันพี่น้องพี่ บักหนูบักหมู ไปตายแล้วอัน ออมเนื้อมื้อเช้านี้มากินออมเนื้อนำกันพี่น้อง ข้อยก็ทันได้ฝนคือกันน่ะยายน้อย ฝนมีด <laughs>
นั่นเลยฝนอยู่เด้ วัฒนะ
ตัดอ้อยสดพี่น้องช่วงนี้เพราะว่า อันมันฝนฝนตกคักหลายมัน มันลงบ่ได้ มันลงบ่ได้เลยได้ตัดอ้อยสดถ่า
คือว่าอั่น เดี๋ยวขึ้นนี่เจ้าของเขาบ่
ไผ
นักคิว
เอาหยังขึ้น
เอาอ้อย
โอ้เขาบ่เอา
บ่บ่เพราะว่าอั่น
ตัดแล้วนี่ดิ
อันแปลงทั้งนี้เหลืออีกสองแปลง
เออ
ขัด
จังว่าเขาถาเด้อไปเบิ่งบ่วงสองสามหลังนั่นก่อน
ว่าจะฝนมีดถ่าที่ ฝนนั่นเด้อ
ไปฝนให้ดอก
เดี๋ยวไป
ไปพาพี่น้องย่างไป
ว่าเป็นหยังแต่บ่ข่อยตัดมันบ่
เออบ่ ตัดคือเก่าน่ะมื้อนี้จักผู้ใดสิได้ตัดล่ะท้องยังอื้อลืออื้อลืออยู่ แต่พาพี่น้องไปเบิ่งบ่วงนี่นะครับ
กินยาก้อนอาหารว่ะ
พาพี่น้องพาไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาสินะครับพี่น้องมื้อช่วงนี้นะครับ ตัดอ้อยกันอยู่นะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับ อี พี ที่เจ็ดวันที่หนึ่งมีนานะครับ ครับพี่น้องเฮามวนซืนหัวแซ่บกันอีกเทื่อนึงรอบนึงนะครับ จากใจหนึ่งรุ่งที่ว่า อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ อ่ะทีมงาน เอาตาอีกินเขาทั้งพี่ตัวนี้ <laughs> นะครับพี่น้องบ้านเฮาคนงานยี่สิบกว่าคนนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับไปตัดอยู่ฝั่งนี้ ตัดอยู่ฝั่งนี้กันอยู่นะครับ กสิกาว่าใส่ให้แล้วประมาณปลายเดือนมีนานี่แหละนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นไดน้อหนูทั้งพี่ เป็นจังไรเป็นจังไรว่านผมได้สามตัว ว่านผมได้สามตัวใช่ล่ะ ฮะ เอาคือมากินแต่อันนี้ข่อย ยังมา โอ้ย <laughs> ว้ายมากินแต่หอยข่อยดิเจ้า โอ้ย เอาเอาไว้นี่เท่ากัน อยู่ที่นี่สองหลัง สิเป็นจังไร นะครับ เต้นได้หลัง ไม่มีอะไรเลย อืมมันมีกับกูมานะครับ อีกหลังหนึ่งพาไปน้องไปเบื้องหลังในหลังสุดท้ายแล้ว อะไร อืม เอ้ยมากินของใครนี่ <laughs> โอ้ยมากินแต่ กินแต่อาหารกันนะ อ่ะเบิดแล้วพี่น้องบ้านนี่เอ้าขอบคุณก็มาก็พี่น้องครับที่ที่ตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมนะครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งมีนาคม อี พี ที่เจ็ดครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ